สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ อยู่กับลูกค้า CR-V Gen หก นะคะ เข้ามาติดตั้งกล่อง Novel CarPlay Pro กันอีกหนึ่งคันนะคะ จอสวยๆ แบบนี้อยากมีฟังก์ชันไว้ดูหลากหลาย แบบไม่ต้องกังวลในเรื่องของประกันรถยนต์ ไม่ต้องกลัวว่าจอจะเสียก่อนอายุการใช้งานนะคะ แนะนำว่าใส่กล่อง CarPlay ปลอดภัยที่สุดเลยค่ะ แค่เสียบช่องนี้ก็สามารถใช้งานได้เลยนะคะ ตัวกล่องเนี่ยเขาก็จะมีแอปพลิเคชันมาให้เราได้เล่นหลากหลายนะคะ ทัชสกรีนอิสระบนจอเลย สามารถกดกลับไปที่ระบบเดิมๆของรถได้นะคะ อยากดูเมื่อไหร่ก็เข้าที่ Apple CarPlay ได้เลย และกล่องตัวนี้สามารถนำไปใช้กับรถคันอื่นได้นะคะ ขอแค่จอติดรถเนี่ยมีระบบ Apple CarPlay มาให้นะคะ คราวนี้ลูกค้าทำการล็อกอินด้วย Gmail เรียบร้อยแล้วเนี่ย พวกอ่า Google Map ต่างๆ ก็จะเป็นประวัติเดียวกับในโทรศัพท์เรานะคะ หากใช้เมลเดียวกัน ไม่ว่าจะเป็นแป้นพิมพ์ภาษาไทยภาษาอังกฤษหรือคำสั่งเสียงก็ใช้งานได้ลื่นไหลนะคะ เดอะมอลล์บางแค อ่า ตัวนี้เป็นตัว Pro Max นะคะ แรม แปด รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ซี พี ยู แปด Core นะคะ ตัวสเปคท็อปสุดเลยนะ ให้ทั้งความจุที่เยอะแล้วก็การอัปโหลดที่รวดเร็วทันใจมากๆเลยนะคะ กดปุ๊บมาปั๊บเลย YouTube นะคะ ก็มีไปให้ทั้ง YouTube ที่เป็น YouTube ไม่มีโฆษณานะคะ แล้วก็ YouTube ที่ผูกกับเมลลูกค้านะคะ พวก control พวงมาลัยเนี่ยใช้งานได้ตามปกติเลยนะ เร่งเสียงเบาเสียงเปลี่ยนเพลงเปลี่ยนโหมดต่างๆนะคะ
รักกันตรงไหน ว่าอ้อเอ้ยอ้อรัก
ให้ภาพที่สวยงามคมชัดด้วยนะคะ ตัวนี้ ถ้าเราอยากแบ่งสองหน้าจอเหมือนพวกจอ Android ก็สามารถทำได้นะคะ แอปที่มีไปให้ก็จะมี Netflix Disney นะคะ Look ที วี ลูกค้าก็สามารถโหลดเพิ่มใน Play Store ได้เหมือนเดิมนะจ๊ะ แบ่งสองจอก็สามารถทำได้เช่นเดียวกัน ลื่นปื๊ดลื่นปื๊ด กดปุ๊บมาปั๊บไม่ว่าจะเล่นทีละแอปพลิเคชันหรือว่าแบ่งสองหน้าจอแบบนี้นะคะ ตอบสนองดีมากๆ กับแอปเดียวก็แค่ปัดแอปที่เราไม่ต้องการทิ้งไปนะคะ ปัดซ้ายหรือปัดขวาก็ได้ สามารถเชื่อมต่อบลูทูธคุยโทรศัพท์ผ่านระบบกล่องได้เลยนะคะ อย่างพวกกล้องรอบคันต่างๆเนี่ยก็ยังคงทำงานตามปกตินะคะ อ่า ตัวนี้เป็น Play Store ที่เราสามารถโหลดแอปพลิเคชันที่เราชื่นชอบเพิ่มเติมได้นะคะ แค่ล็อกอิน Gmail ไว้ เป็นอีกหนึ่งไอเทมติดรถของรถรุ่นใหม่ๆที่ควรจะมีเลยนะคะ ใครอยากได้ ตัวช่วยแก้เหงาเวลาเดินทางนะคะ ก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะคะแอดมินยินดีให้คำแนะนำทุกท่านเลย มีให้เลือกหลากหลายสเปคเลยนะคะ ลูกค้าสำหรับตัวกล่อง CarPlay ท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะคะ วันนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปต่อไปจ้า
ไม่มีใครก็ตายเพียงเพราะคนอื่นไม่รัก มีแต่คนที่ตายเพราะไม่รักตัวเอง รักคนอื่นมากไปมากกว่ารักตัวเอง